สวัสดีครับผมนายธนกร ปานวิภาคเลขที่13วันนี้ผมจะมาต่อวงจรควบคุมทางอ้อมกระบอกสูบ2ทางครับ regulator มาที่แรงจ่ายลม มาที่ PC เข้าจุดต่อลม ต่อลมเข้าไปที่วาล์ว32จุด P เข้าต่อลม เข้าไปที่วาล์ว52จุด P แล้วก็ไปที่วาล์ว32จุด R เข้าที่ช่องแทรกของ5/2ของวาล์ว5/2แล้วก็ วาล์ว52จุด R เข้าไปที่กระบอกสูบ2ทางจุดที่1แล้วก็วาล์ว52จุด R R2 เข้าไปที่กระบอกสูบ2ทาง จุดที่2เปิดเลย